สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตามชมนะฮะช่องพัฒนาการอำเภออินดี้ วันนี้ก็มาไลฟ์นะครับมาไลฟ์ เพื่อพูดคุยนะครับ กับทุกคนนะครับ ก็มีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่อยากมาเล่าสู่กันฟังก็คือ นะครับตาม เงื่อนไขนะครับของการทำช่อง YouTube นะครับ ตามเงื่อนไขของการทำช่อง YouTube นะครับก็จะเห็นว่า เมื่อเราไปวิเคราะห์หลังบ้านนะครับก็จะมีชั่วโมงการรับชมกับผู้ติดตามนะครับก็ถือว่า สำหรับ2สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องที่คนทำคอนเทนต์หรือทำเนื้อหาช่อง YouTube มีความสนใจว่า ทำยังไงที่จะให้มีคนติดตามมากที่สุดนะครับอันที่2ก็คือ ชั่วโมงการรับชมนะครับที่ทาง YouTube ประเทศไทยได้กำหนดเงื่อนไขไว้ว่า สำหรับผู้ที่มี ชั่วโมงการรับชมครบ 3,000 ชั่วโมงหรือว่า 4,000 ชั่วโมงก็จะมีโอกาส ในการสร้างรายได้ กับช่อง YouTube จริงๆผมก็มีเป้าหมายนะครับตั้งเป้าหมายเหมือนกันว่าในปี 2023 นั้น จะพยายามอย่างเต็มที่ นะครับให้ ช่องพัฒนาการอำเภออินดี้นะครับที่ผมดูแลอยู่ที่ผมเป็นแอดมินอยู่นะครับสามารถที่จะ ผ่านเกณฑ์ทั้ง2ข้อข้อแรกก็คือ การมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะครับข้อที่2ก็คือมีชั่วโมงการรับชมครบตามเงื่อนไข ที่ทาง YouTube ประเทศไทยกำหนดก็คือ 4,000 ชั่วโมง มีประเด็นที่มาถามเพื่อนๆเนาะให้เพื่อนๆช่วยตอบด้วยนะครับว่า ถ้าผม มีปัญหาลักษณะนี้ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร และจะหาวิธีแก้ไขยังไง นะครับประเด็นที่1นะครับมาตรวจสอบ เรื่องของความครบถ้วนของเงื่อนไข นะครับเรื่องของความครบถ้วนของเงื่อนไขทั้ง2ประเด็นเนาะประเด็นที่1ที่ตั้งเป้าไว้ว่าปี 2023 จะทำให้ได้ก็คือ เรื่องของ ผู้ติดตามนะครับณขณะนี้นะครับวันที่ 16 มกราคม 2024 นะฮะเลยปี 2023 มาแล้ว เป็นเวลา 16 วัน นะครับตอนนี้ผมช่องพัฒนาการอำเภออินดี้ ก็มีเพื่อนๆมาติดตามทั้งสิ้น 2,500 คนนะครับ 2,500 คนพอดีถือว่าเกณฑ์ในแง่ผู้ติดตามในปีนี้ก็ครบถ้วนนะครับครบถ้วน นะครับประเด็นที่2ก็คือ เกณฑ์ของชั่วโมงการรับชม นะครับเมื่อประมาณปลายปี 2023 นะครับชั่วโมงการรับชม ในช่องพัฒนาการอำเภออินดี้ ก็ได้ชั่วโมงรับชมไปประมาณ 2,800 กว่าชั่วโมงนะครับ ขาดอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็จะครบเกณฑ์เงื่อนไข 3,000 ชั่วโมง ผมก็ดีใจนะครับว่าเราก็ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆทำเนื้อหาสาระไปเรื่อยเพื่อต่อสู้ให้ชั่วโมงการรับชมเราครบเกณฑ์ที่ทาง YouTube กำหนด ณ วันนี้นะครับ 16 มกราคม 2567 นะฮะ ผ่านปี 2566 หรือปี 2023 มาเป็นเวลา 16 วันนะครับ ขณะนี้ชั่วโมงการรับชมผมก็ลดลงไปเหลือ 2,400 กว่าชั่วโมงนะครับ จาก 2,800 ก็จะเห็นว่าระยะเวลาแค่กี่วันครับ แค่ 10 14 15 วันที่เริ่มศักราชใหม่ก็คือเริ่มปี 2024 เป็นอันว่าชั่วโมงการรับชมผมลดลงไปเรื่อยๆ ชั่วโมงการรับชมลดไปเรื่อยๆ จนเหลือเพียง 2,400 ชั่วโมง หรือว่าคิดสัดส่วนการลดลงก็คือลดไปตั้ง 400 ชั่วโมงด้วยเวลาอันรวดเร็ว อันนี้ก็คือเป็นประเด็นคำถามที่มาถามเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อาจจะให้ช่วยกันมีข้อเสนอให้ผมด้วยนะครับ ว่าเอ๊ะช่องผมทำยังไงนะครับทำไมชั่วโมงการรับชมเป็นอย่างนี้ แล้วก็เพื่อนๆช่องอื่นๆเป็นแบบเดียวกับผมไหมอันนี้อาจจะอยากให้แชร์นะครับ ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะครับ เราคิดว่าถ้าให้วิเคราะห์จุดอ่อนของผมนะครับในคนทำช่องพัฒนาการอำเภออินดี้มีจุดอ่อนอะไรหนึ่งก็คือน่าจะเป็นจุดอ่อนในแง่ของ position หรือว่าจุดยืนของช่องอาจจะสับสน <laughs> ไม่ชัดเจนนะฮะมีเนื้อหาสาระกว้างขวางมากนะครับ จึงใช้ชื่อว่าพัฒนาการอำเภออินดี้ทำไมถึงใช้ชื่อพัฒนาการอำเภออินดี้ในฐานะที่เราเป็นพัฒนาการอำเภอตำแหน่งหนึ่งนะครับ ในระบบราชการที่ต้องลงไปขับเคลื่อนต้องลงไปทำงานร่วมกับชุมชน ไปขับเคลื่อนไปทำงานร่วมกับชุมชนตรงนั้นตรงนี้นะครับ ฉะนั้นมันก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้างในการที่จะทำคลิปทำคอนเทนต์เนื้อหาที่ดีๆออกมานะครับ ซึ่งบางทีเราก็เป็นอาชีพข้าราชการเนาะหาโอกาสที่จะไปสร้างคอนเทนต์ที่มีความเฉพาะเจาะจงนี่ก็ลำบากนะครับ ก็อาศัยวันว่างนะครับ จากการลงพื้นที่ทำคลิป อันนี้ประเด็นที่1นะครับที่ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาสำหรับผมนะฮะประเด็นที่2ก็คือความสม่ำเสมอในการทำคลิปนะครับ อาจจะยังขาดความสม่ำเสมอในการทำคลิปวิดีโอ อันนี้ก็ต้องต่อสู้กันต่อไป อันที่3ก็คือคุณภาพของคลิปอาจจะยังไม่ว้าวไม่ดีไม่น่าสนใจนะฮะเรียกว่า ได้แค่ ทำคลิปเป็นแต่ว่าทำคลิปที่มีคุณค่าหรือว่ามีเนื้อหาที่น่าสนใจอาจจะต้อง เรียนรู้กันอีกยาวๆนะครับนี่อาจจะเป็นประเด็นที่ คิดว่าต้องพัฒนาตัวเอง ในปี 2024 นะครับฉะนั้น วันนี้ก็มาไลฟ์ไว้เพื่อบันทึกจารึกหน้าประวัติศาสตร์ว่าในปี 2023 นั้นแน่นอนว่า เรายังไปไม่ถึงเป้าหมาย ไปไม่ถึงเป้าหมายในแง่ของ การ บรรลุในแง่ของผู้รับชมครบ 4,000 ชั่วโมง ฉะนั้นเป้าหมายในปี 2024 หนึ่งครับ ก็ต้องต่อสู้กันต่อครับว่าภายในปี 2024 นะฮะจะสร้าง คอนเทนต์สร้างเนื้อหาให้มีชั่วโมงการรับชมครบ 3,000 ชั่วโมงนะครับณขณะนี้ก็ขาดเหลืออยู่ที่ เกือบ 400 ชั่วโมงนะครับเกือบ 400 ชั่วโมงที่จะครบ นะครับอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็บันทึกไว้ว่าวันนี้วันที่ 16 มกราคม 2567 2024 ผมได้กำหนดเป้าหมายแล้วว่า จะมีความมุ่งมั่นในการ พัฒนานะครับช่องให้สามารถที่จะบรรลุชั่วโมงรับชมให้ครบ 4,000 ชั่วโมง ส่วนเพื่อนๆที่มาดูมาชมนะครับก็ให้ความเห็นนะครับว่า ถ้าอยากได้ชั่วโมงการรับชมครบ 3,000 หรือ 4,000 ชั่วโมงมันมีวิธีการยังไงบ้างครับจะมีกลยุทธ์ยังไงบ้างที่จะทำให้เรื่องนี้ประสบผลสำเร็จในระยะเวลาอันใกล้ โอเคนะครับวันนี้ก็อาจจะได้ พบปะพูดคุยเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววันหน้าพรุ่งนี้ก็จะมาไลฟ์อีกทีหนึ่ง นะครับหาเรื่องราวต่างๆมาไลฟ์ให้กับเพื่อนๆฟังอาจจะมีเป้าหมายว่า1วัน1ไลฟ์นะครับเพื่อขยายพื้นที่การมองเห็นนะครับแล้วก็ ขยายพื้นที่ชั่วโมงการรับชมให้มากขึ้น นะครับอาจจะมาไลฟ์ช่วงเช้าๆนะครับวันละ 10-20 นาที โดยพรุ่งนี้นะครับจะมานำแจ้งว่าผมจะไลฟ์ เรื่องอะไรแล้วก็มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจในห้วงนี้ วันนี้พัฒนาการอำเภออินดี้อำลานะครับสวัสดีครับ